สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ในวันหยุดค่ะ วันนี้น้องยูจินจะพาเพื่อนๆมาให้อาหารปลานะคะ น้องยูจินลงปลาใหม่นะคะ คือปลาทับทิม 300 ตัว แล้วก็ปลานิลอีก 250 ตัวนะคะ นี่ค่ะ น้องยูจินจะต้องมาให้อาหารปลาในวันหยุดทุกเช้าแบบนี้นะคะ ส่วนปลาที่อยู่ในบ่อนี้ก็มีนะคะ แต่เป็นปลาตัวใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จจากให้อาหารปลาแล้วนะคะ น้องยูจินจะพาเพื่อนๆมาชมหน่อไม้ที่สวนนะคะ อยากจะบอกว่าหน่อใหญ่มาก น้องยูจินบอกให้คุณแม่เก็บหน่อไม้ แต่คุณแม่ขอโทษด้วยนะคะ วันนี้คุณแม่ใส่กางเกงขาสั้นมา เลยไม่สามารถที่จะเก็บหน่อไม้ได้ค่ะ น้องยูจินบอกว่าแม่เข้าไปเก็บเห็ดไหม คุณแม่บอกว่าวันนี้คุณแม่ยังไม่พร้อมนะคะ คุณแม่ไปเก็บเห็ดไม่ได้ค่ะ แล้วก็ถึงเวลานะคะ ถึงเวลาปล่อยวัวแล้วนะคะ เราจะพาน้องวัวเข้าป่านะคะ นี่ เจ้ากาแฟ คุณพ่อผลักน้องออกมานะคะ นี่ค่ะ นี่คือวัวของน้องยูจินทั้งหมดเลยนะคะ นี่มีหลายตัวด้วย คอกวัวกับที่บ้านสวนจะอยู่คนละที่นะคะ บ้านสวนน้องยูจินก็จะเลี้ยงไก่ ปลูกผัก ปลูกแตงโม ปลูกฟักทอง ปลูกถั่วนะคะ เพราะว่าไม่สามารถที่จะเอาน้องวัวเข้าไปเลี้ยงในนั้นได้นะคะ นี่ค่ะ เราจะพาน้องวัวเดินขึ้นดอยกันแล้วนะคะ น้องยูจินบอกว่าอยากจะเดินไปส่งน้องวัวไกลๆ แต่พอดีคุณแม่บอกไม่ไหวค่ะ คุณแม่ไม่ไหวจริงๆค่ะ วันนี้คุณแม่เหนื่อยมาก จะให้เดินขึ้นไปส่งน้องวัวบนดอยคงไม่ได้อะค่ะ เลยได้แต่ส่งเท่านี้นะคะ นี่ค่ะ พากันเดินตามขบวนเลย วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ของน้องยูจินในวันหยุดค่ะ สวัสดีค่ะ